สวัสดีครับ วันนี้ผมกิติทิศกุลนะครับ จากครัวสบันงาขันโตก วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ ลาบหมูหมี่ห่อใบกาแฟนะครับ อาหารที่เราจะทำลาบหมูหมี่ห่อใบกาแฟนะครับ มันจะประกอบไปด้วย หมูสันอย่างดีนะครับ เลือดหมูนะครับ หนังหมูตับทอดกรอบไส้หวานนะครับพริกลาบนะครับ ตะไคร้กระเทียม หอมแดงเมือง เครื่องลาบจะประกอบไปด้วยข่าตะไคร้กระเทียมใส่กะปิไปนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ แล้วโขลกปั่นให้เข้าที่นะครับ ก็จะได้เครื่องลาบสดนะครับ วิธีการทำผมจะสาธิตนะครับ ใช้เนื้อหมูนะครับ ใส่เลือดไปด้วยนะครับ ใส่เลือดหมูนะครับ หลังจากลาบได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่นะครับ เครื่องลาบสดนะครับ ใส่ไปประมาณ1ช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกลาบนะครับใส่ไปเลยนะครับ สูตรของสบันงาเนี่ยเราจะคลุกเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะใส่หนังหมูกับมันหมูเข้าไปเลยนะฮะ เพราะว่าเวลานั่นมันจะได้ลาบหมี่เนี่ยมันก็จะได้เข้ากันหน่อยนะครับ เราก็จะใช้น้ำมันนิดนึงนะครับ เคลือบกระทะ แล้วก็ผมก็จะเพิ่มความหอมที่ออกจากกระเทียม แล้วก็ผสมกับกระเทียมจีน ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆก็ได้นะครับ เริ่มได้ละ ตอนนี้เอาหมูหมี่มาห่อใบกาแฟละนะครับ เราก็จะเริ่มเอาไปทอด ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนนะครับ มีควันร้อนขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มทอด ลาบหมูหมี่ห่อใบกาแฟทอดกรอบครัวสบันงาครับ